สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆป.3 นะคะ วันนี้มาเจอกับครูวิคในคลิปนะคะ เด็กๆบอกว่าชอบ เพราะว่าครูวิคมักจะเอาสัตว์มาให้ดู แล้วก็อันนี้ตามคำเรียกร้องค่ะ น้องๆป.3 บอกว่าอยากดูลูกกระต่ายหูตก ลูกกระต่ายหูพับ วันนี้ครูวิคก็เลยเอาน้องกระต่ายหูพับมาให้ดูนะคะ คนนี้จริงๆครูวิคไม่ได้ตั้งชื่อนะลูก เพราะว่าคนนี้เขามีเจ้าของละ เจ้าของเขาอยู่ลำปาง เดี๋ยวอีก 2-3 วันเขาจะมารับน้องไปแล้ว เขาจองเอาไว้แล้ว แต่ครูวิคมักจะเรียกน้องคนนี้เรียกมีฉายาว่าครูวิคเรียกน้องสองหน้า <laughs> ดูสิคะทำไมถึงเป็นน้องสองหน้า เห็นไหมหน้าเขาจะมีสองสีเห็นไหมลูก ด้านนี้เป็นสีดำ ด้านนี้เป็นสีขาว เห็นไหมมีสองหน้าเนี่ยแบ่งครึ่งเลย ครูวิคว่าเขาแปลกดี เขาแปลกดีลูก ก็เลยเรียกน้องสองหน้า เดี๋ยวเจอกันครูวิคจะถามนะว่าครูวิคเอาสัตว์อะไรมาให้ดู วันนี้มาเริ่มเรื่องของเรากันนะคะ วันนี้เด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะ วันนี้เราแบบดูคลิปกันสบายๆ เพราะว่าครูวิคจะให้เด็กๆ วันนี้ให้เด็กๆดูคลิปทบทวนเรื่องที่เราเรียนมา ก็คือผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภค ซึ่งเราเรียนกันไปแล้ว วันนี้เรามาดูคลิปทบทวนกันนะคะ คลิปนี้บางคนได้ดูแล้ว บางคนยังไม่ได้ดู แต่ว่าคนที่ดูแล้วก็จะมี กิจกรรมอะไรในคลิป เพิ่มเติม ซึ่งสนุกมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูคลิปนะคะ เดี๋ยวพอครูวิค ลาเด็กๆไป เด็กๆก็ดูคลิปต่อเลยนะลูกนะ วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูคลิปเลยค่ะ
ผู้ผลิตและผู้บริโภค สวัสดีครับน้องๆ คงยังไม่ลืมนะครับ ว่าในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องของปัจจัยการผลิตกันไปแล้ว ซึ่งปัจจัยการผลิตก็คือ ทรัพยากรต่างๆ ที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ มีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภท คือ ที่ดิน ทุน แรงงานและผู้ประกอบการครับ ซึ่งเมื่อเรามีการผลิตสินค้า เราก็มีผู้ผลิตสินค้า และเมื่อเรามีการผลิตสินค้าและบริการเกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมที่จะทำให้เกิดสินค้าและบริการครับ เราลองไปตลาดกันนะครับ ในตลาดสดเราจะพบเห็นสินค้าต่างๆ มาวางขายอยู่มากมายครับ ทั้งผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ โดยที่จะมีคนที่ผลิตนำมาส่งเพื่อจำหน่าย หรือผู้ผลิตจะจัดจำหน่ายเอง อย่างผลิตภัณฑ์ไข่ไก่ใบโตๆที่คุณแม่ชอบนำมาทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันนี่แหละครับ กว่าที่จะมาเป็นไข่ไก่ออกมาให้เราได้บริโภคกัน ไข่ไก่นั้นก็เดินทางมาจากในฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ที่มีการเลี้ยงไก่โดย ผู้ผลิตต้องลงทุนสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ ให้น้ำให้อาหาร เมื่อไก่ออกไข่ใบโตๆออกมา ผู้เลี้ยงไก่ไข่ก็จะนำไข่ไก่ที่ได้ไปขายที่ตลาด เมื่อนำไปวางขายที่ตลาดก็จะมีผู้ซื้อมาซื้อไข่ไก่ไปประกอบอาหารครับ ในที่นี้น้องๆจะเห็นนะครับว่าผู้เลี้ยงไก่ไข่ก็คือผู้ผลิตที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการจนได้ผลผลิตแล้วนำมาขายให้ผู้บริโภค เช่น ผู้เลี้ยงไก่ไข่ ส่วนผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าและบริการ เช่น ผู้ที่ซื้อไข่ไก่นำกลับไปบริโภคครับ น้องๆพอจะเข้าใจไหมครับ น้องๆส่วนใหญ่คงอยู่ในฐานะผู้บริโภคกันอยู่ เพราะว่าน้องๆคงยังไม่เคยได้ผลิตนำสินค้ามาขายกัน คงจะมีแต่การซื้อสินค้ามาบริโภคมากกว่าใช่ไหมครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคกันบ้างหรือเปล่า ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ น้องๆก็พอจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคเป็นอย่างไร โดยที่ในชีวิตประจำวันนั้น เราเองก็สามารถเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคได้อีกด้วยครับ เมื่อเราสามารถเป็นได้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค เราก็ควรที่จะปฏิบัติตนให้เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคที่เหมาะสมนะครับ คุณลุงเจ้าของฟาร์มไก่ใจดีได้บอกไว้นะครับว่า คุณลุงอยู่ในฐานะของผู้ผลิต ผลิตผลิตภัณฑ์ไข่ไก่ออกจำหน่าย คุณลุงจะมีหลักยึดถือปฏิบัติอยู่เสมอว่า เวลาคุณลุงผลิตสินค้าจะนำทรัพยากรมาใช้ผลิตอย่างคุ้มค่าที่สุด ผลผลิตที่ได้ก็จะต้องให้ดีและมีคุณภาพ นอกจากที่จะขายสินค้าได้ราคาดีแล้ว ผู้บริโภคก็จะได้สินค้าที่ดีกลับไปด้วย คุณลุงจะยึดถือความซื่อสัตย์เสมอ ไม่หลอกลวงผู้บริโภค ไม่นำของที่ไม่ได้คุณภาพไปขาย ถือเป็นความรับผิดชอบที่ต้องมีในสินค้าของตนเอง คุณลุงยังบอกอีกด้วยว่า ถ้าเราสามารถทำตามหลักเหล่านี้ได้ เราก็จะเป็นผู้ผลิตได้อย่างเหมาะสม เป็นผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปฏิบัติตนเป็นผู้บริโภคที่เหมาะสมกันครับ ว่าเราควรจะต้องทำอะไรกันยังไงบ้าง น้องๆครับ วันนี้พลอยกับคุณแม่ออกไปตลาดด้วยกันครับ คุณแม่ทำรายการสิ่งที่ต้องซื้อมาด้วยครับ คุณแม่เลือกซื้อไข่ไก่ใบใหญ่ที่สดใหม่จากฟาร์ม เลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นและมีประโยชน์ ช่วยเสริมสร้างความจำกับผักสดๆหลากหลายชนิด ที่อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ไปประกอบอาหารเย็น โดยเดินสำรวจร้านค้ารอบๆว่า ร้านไหนมีผักสดๆน่ารับประทาน ปลูกผักโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง คุณแม่ก็จะเลือกดูสินค้าก่อนซื้อทุกครั้ง โดยจะเลือกซื้อสินค้าในร้านค้าที่ผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพ น้องๆครับ ก่อนที่คุณแม่จะมาตลาดก็มีการวางแผนว่าจะต้องซื้อสินค้าอะไรบ้าง เลือกแต่สิ่งของที่จำเป็น เลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และมีการเปรียบเทียบสินค้าก่อนที่จะซื้อทุกครั้งครับ ส่วนร้านค้าที่คุณแม่เลือกซื้อสินค้านั้น ก็เป็นผู้ผลิตที่เหมาะสมนะครับ เพราะผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพไม่หลอกลวงผู้บริโภค มีการรับผิดชอบต่อสินค้าของตนเอง โดยใช้ทรัพยากรมาผลิตอย่างคุ้มค่า จนออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพให้ได้เลือกซื้อกัน ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นหลักปฏิบัติตนในฐานะผู้บริโภคที่เหมาะสม น้องๆเห็นไหมครับ ว่าคุณแม่ปฏิบัติตนเป็นผู้บริโภคที่เหมาะสมได้อย่างดีเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆลองพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ แล้วตอบว่าใครปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม และใครบ้างที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสม ข้อ 1 ปลอยพิจารณาสินค้าก่อนซื้อ ข้อ 2 เต้ยใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดโดยซื้อแต่ของที่จำเป็น ข้อ 3 พัดเลือกซื้อสิ่งของโดยไม่ตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อ ข้อ 4 จินชอบซื้อขนมแต่มักจะกินไม่หมดจึงต้องทิ้งบ่อยๆ ข้อ 5 เบิ้มชอบซื้อของเล่นราคาแพงทำให้ไม่มีเงินเก็บ ตอบกันถูกไหมครับ ว่าข้อใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เรามาดูคำตอบกันครับ บุคคลที่ปฏิบัติได้เหมาะสมคือ ข้อ 1 และ 2 ข้อ 1 พลอยพิจารณาสินค้าก่อนซื้อ เหมาะสม เพราะเมื่อเราต้องการจะซื้อสินค้า เราจะต้องพิจารณาสินค้าก่อนซื้อทุกครั้งนะครับ ข้อ 2 เต้ยใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด โดยซื้อแต่ของที่จำเป็น เหมาะสม เพราะเราจะต้องรู้จักประหยัดอดออมเงิน ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยรู้จักเลือกซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็นครับ ส่วนบุคคลที่ปฏิบัติไม่เหมาะสมคือ ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 ข้อ 3 พัดเลือกซื้อสิ่งของโดยไม่ตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อ ไม่เหมาะสม เพราะเราควรตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อทุกครั้งเสมอนะครับ ข้อ 4 จินชอบซื้อขนมแต่มักจะกินไม่หมด จึงต้องทิ้งบ่อยๆ ไม่เหมาะสม เพราะเมื่อเรารู้ว่ารับประทานไม่หมด เราก็ควรจะซื้อแค่พอรับประทาน ไม่ควรที่จะซื้อมามากจนต้องเหลือทิ้งทำให้สิ้นเปลืองและฟุ่มเฟือยด้วยครับ ข้อ 5 เบิ้มชอบซื้อของเล่นราคาแพงทำให้ไม่มีเงินเก็บ ไม่เหมาะสม เพราะเราควรซื้อสิ่งของให้เหมาะสมโดยที่ต้องมีราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และเรายังต้องรู้จักเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถปฏิบัติตนทั้งในฐานะผู้ผลิตและผู้บริโภคได้อย่างฉลาด คุ้มค่าและมีความซื่อสัตย์ก็จะทำให้เราได้ใช้ทรัพยากรได้อย่างมีคุณภาพนะครับ น้องๆเองก็ต้องปฏิบัติตนเป็นผู้บริโภคและผู้ผลิตที่เหมาะสมด้วย จะได้เป็นคนดีของสังคม และมีส่วนที่จะทำให้สังคมเราพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ที่เราจะมารู้จักสินค้าและบริการกันให้มากขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ